เจ็บที่เหงือกมากเพราะว่าร่างกายอายุมากขึ้น การใส่ฟันปลอมก็จะมีปัญหากับกรามกับเหงือกกับอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับ ผมพงศกรแสงวงศกรนะครับ นักวิชาการมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มันเวลากินอาหารนะมันจะลำบากเขาก็เลยไปลองทำฟันปลอมกับที่อื่นมา แล้วก็มีปัญหาเรื่องการต้องเอาฟันปลอมเข้าฟันปลอมออก แล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราอะไรนะครับ แล้วต่อมาก็เจ็บที่เหงือกมาก เพราะว่าอายุมากขึ้น การใส่ฟันปลอมก็จะมีปัญหากับกรามกับเหงือกกับอะไรเงี้ยครับ ในวันข้างหน้ามันจะมีปัญหาในเรื่องการรับประทานอาหาร ไม่ดีเท่าที่ควรคุณภาพชีวิตเสียไปนะครับ มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตที่ที่เหลืออยู่ครับ ก็ได้ตัดสินใจมาทำที่ Dental Image เนี่ยครับ ในตอนแรกนะครับที่คิดเรื่องการฝังรากฟันเทียมนะครับ ผมก็คิดว่ามันจะต้องเจ็บมากเลย แล้วก็มีราคาแพง ผมก็เลยต้องค้นหาข้อมูลนะครับบน Facebook ก็ได้มาเจอที่ Dental Image นะครับ ก็ได้ลองติดต่อเจ้าหน้าที่ดู คุณหมอมือเบามากนะครับ และติดตามผลตลอด ราคาก็ไม่แพง อุปกรณ์สะอาด การทำฟันมีมาตรฐานนะครับ และผมก็อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว การฝังรากฟันเทียมทำให้ผมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็สามารถที่จะพูดโดยผมไม่ต้องกลัวว่าฟันปลอมจะหลุด รับประทานอาหารที่บริเวณข้างนอกก็ไม่ต้องกลัวว่าฟันปลอมจะหลุด มันมันสะดวกมากกว่าทั้งการทำความสะอาดฟันนะครับ แล้วก็การรับประทานอาหาร แต่ว่าเราต้องไม่ทานของที่แข็งมากจนเกินไป เพราะว่าคุณหมอจะแนะนำว่าคืออะไรแข็งมากจนเกินไปนี่ก็ก็ไม่เหมาะอะไร แล้วก็ผมก็คิดว่าในส่วนของฟันหลายๆซี่ที่เหลืออยู่ก็คิดจะมาทำที่ Dental Image นะครับ เพราะคิดว่าคุ้มค่ากับการใช้ชีวิตในในในแต่ละวันมากเลยครับ ดีดีอย่างมากๆเลย บอกดีอย่างบอกไม่ถูกก็คือเหมือนเหมือนถ้าพูดถ้าพูดมากไปเดี๋ยวเขาบอกว่าโอยเอ่ออวยกันเยอะ คือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ก็คือได้ได้รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยครับ แล้วก็ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงพะวงว่าฟันมันฟันปลอมมันจะหลุดเข้าคอ หรือว่าฟันปลอมมันจะหลุดออกมาโชว์ตอนต่อหน้าเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับก็ทำให้มีความสุขมากครับ คืออยากให้ทุกท่านลองมาทำดูนะครับว่าทำแล้วมีความสุขจริงๆครับ คุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะฝังรากฟันเทียมที่ Dental Image ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ถ้าหากว่าท่านเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ ท่านก็ลงที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับ แต่ถ้าท่านมีรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ท่านก็สามารถที่จะนำมาจอดได้นะครับ บริเวณด้านหลังของคลินิกนะครับเขามีที่จอดรถยนต์ส่วนตัวให้ด้วย และถ้าหากว่าท่านจะสอบถามราคาและโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ท่านก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี image สองศูนย์หนึ่งหก ครับ